ครึ่งศตวรรษที่สวท.ตรัง หรือสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง สื่อในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์ ได้ทำหน้าที่เป็นสื่อของรัฐ
มาพบกับรายการคุยกันสนั่นเมือง
กระจายข้อมูลข่าวสาร ความรู้ ความบันเทิงต่างๆ ถึงพี่น้องประชาชน เพื่อการรับรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ประสานความร่วมมือระหว่างภาครัฐและประชาชนให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน
กระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังร่วมกับสมาคม
แต่ด้วยยุคปัจจุบันที่สื่อมีความหลากหลาย การสื่อสารผ่านเสียงเพียงอย่างเดียวคงไม่พอ สวท.ตรังจึงต้องปรับตัวให้สอดรับกับเทคโนโลยีใหม่ๆ สร้างจุดแข็งให้สามารถแข่งขันกับสื่ออื่นๆได้ โดยมุ่งมั่นที่จะผลิตงานคุณภาพต่อตรงไปยังผู้ชมและผู้ฟังมากขึ้น
ร่วมกับสมาคมคนตาบอดจังหวัดตรัง เสนอรายการสังคมเดียวกัน
ย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช 2516 ร้อยตำรวจตรีกรบุญยง ผู้ว่าราชการจังหวัดตรังในสมัยนั้น ได้ขอให้กรมประชาสัมพันธ์จัดตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงขึ้นในพื้นที่ โดยให้เหตุผลว่า ชาวตรังไม่สามารถติดตามข่าวสารและรับฟังรายการจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยได้ เนื่องจากสภาพภูมิประเทศไม่เอื้ออำนวยกรมประชาสัมพันธ์จึงได้จัดตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาจุดบอดคลื่นวิทยุ นับเป็นจุดเริ่มต้นของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง หรือสวท.ตรัง ออกอากาศในระบบ AM ความถี่ 810 กิโลเฮิรตซ์ กำลังส่ง 10 กิโลวัตต์ โดยใช้อาคารราชรื่นรม บริเวณสวนสาธารณะกะพังสุรินทร์เป็นอาคารที่ทำการชั่วคราว ต่อมา สวท.ตรังได้สร้างอาคารที่ทำการถาวร ณ ที่ดินสาธารณะทุ่งปอน ถนนท่ากลาง ตำบลบางรัก อำเภอเมือง ซึ่งกระทรวงมหาดไทยได้อนุญาตให้ใช้ที่ดินจำนวน 100 ไร่ และย้ายมาทำการณอาคารแห่งใหม่ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2528 ขณะเดียวกัน เมื่อปีพุทธศักราช 2527 นายชวนหลีกภัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังสมัยนั้น ได้มีหนังสือถึงกรมประชาสัมพันธ์ ขอจัดตั้งสถานีวิทยุกระจายเสียง ระบบ FM ขึ้น สวท.ตรังจึงได้ทดลองส่งสัญญาณระบบ FM เมื่อวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2529 และทำพิธีเปิดการกระจายเสียงอย่างเป็นทางการ เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2529 ส่งสัญญาณออกอากาศควบคู่ทั้งระบบ FM และระบบ AM เคียงข้างพี่น้องประชาชนชาวตรัง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกปีในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคม สวท.ตรังมักประสบปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก เนื่องด้วยทำเลที่ตั้งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ กรมประชาสัมพันธ์จึงได้อนุมัติงบประมาณก่อสร้างอาคารสวท.ตรังหลังใหม่บนที่ดินเดิม ปรับโครงสร้างอาคารให้สูงขึ้นเพื่อป้องกันน้ำท่วม โดยอาคารหลังใหม่ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2561 ที่ผ่านมา ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการสื่อสารที่เปลี่ยนผ่านจากระบบอนาล็อกสู่ยุคดิจิทัล สวท.ตรังได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบและสร้างสรรค์เนื้อหารายการวิทยุให้แปลกใหม่ มีคุณค่า เป็นประโยชน์ต่อสังคม โดยการสื่อสารแบบเรียลไทม์ผ่าน 3 ช่องทาง ทั้ง on air ออนไลน์ และ on ground สนับสนุนการผลิตและการเผยแพร่ข่าว รายการวิทยุกระจายเสียง ให้เข้าถึงครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น มีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาเสริมสื่อหลัก ให้สามารถรับชมรับฟังในเวลาเดียวกัน ทั้งบนเว็บไซต์และสมาร์ทโฟน ในระบบปฏิบัติการ Android นอกจากนี้ยังมีผลงานโดดเด่น ได้รับรางวัลนวัตกรรมระดับเขต คือการพัฒนาโปรแกรมออกอากาศ Mix4 ที่ตอบโจทย์การบริหารจัดการระบบกระจายเสียงได้อย่างสะดวก ทันสมัย มีประสิทธิภาพ ครอบคลุมทุกภารกิจของสื่อยุคดิจิทัล ด้วยความผูกพันกับพื้นที่ สวท.ตรัง ได้ผสานความร่วมมือ พัฒนาเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ จนเข้มแข็งมั่นคง นำไปสู่การร่วมคิด ร่วมทำ กระจายข่าวสารผ่านเสียงตามสาย และหอกระจายข่าวขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆ เกิดรายการวิทยุเครือข่าย Radio Pool อาทิ เครือข่ายภาคประชาชนกลุ่มสีตรังบาน ร่วมกันจัดรายการวิทยุแบบมีส่วนร่วมในวันเสาร์และวันอาทิตย์ จากวันนั้นถึงวันนี้ 50 ปี สวท.ตรัง ทุกย่างก้าวของกาลเวลา ล้วนงดงามและมีคุณค่าต่อความทรงจำ สวท.ตรัง ยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อนองค์กรสู่เป้าหมาย เป็นหน่วยงานหลักด้านการประชาสัมพันธ์ภาครัฐที่ก้าวหน้าและทันสมัย อยู่เคียงคู่ชาวตรังต่อไป